รางวัลใหญ่ skin ระดับ Dimension Breaker ทั้ง หก skin พร้อม หนึ่งแสน คูปอง ทุกคนมีโอกาสได้ครับ
ฮะหูฝาดปะเนี่ย
รางวัลที่ หนึ่ง เลือกรับหนึ่งใน แปด skin ระดับสูงสุดระดับ Mythical ทุกคนมีโอกาสได้ครับ นอกจากนี้ยังมีการแจก skin ระดับ Ultimate จำนวนมาก มีการแจก skin เคน Enigma Cyborg หนุ่มสุดเท่สุดอลังการ มีการแจก skin แอนเนตอัลฟาที่มีเอฟเฟกต์ skill สุดพิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยวแจกเยอะไปไหมอะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีฮีโร่ใหม่โกวาล่าที่จะกดรับฟรีได้ในกิจกรรมนี้เท่านั้น ยังมีท่าวับกับฐานสุดอลังการ ยังมีเอฟเฟกต์เดินออกจากฐานสุดจ๋าบยังมีเอฟเฟกต์สังหารสุดยิ่งใหญ่ ซึ่งรวมไปถึงยังมีแพ็คเสียงสุดกวนของนักแข่งอีกด้วยครับ
ถอยเหอะ ไหว้แล้ว
วันนี้ผมขอนำเสนอกิจกรรมที่แจกเยอะที่สุดแห่งปี กิจกรรม Super Free Pass Super ตลอดเดือนกรกฎาคมครับ
กรีดเรามาเล่นไงอะ
โดยกิจกรรมจะให้เราเก็บ อี เอ็กซ์ พี สะสมคะแนนไต่ขึ้นไปแต่ละเลเวล ซึ่งประกอบด้วย หกสิบเอ็ด เลเวลครับ โดยของรางวัลจะถูกแบ่งใหญ่เป็นทั้งหมด สิบสอง ประเภทตามที่ผมขึ้นให้นี้เลยครับสำหรับรางวัลสุดพิเศษคือกล่องปริศนาทั้งหมด ห้ากล่องครับ ซึ่งแต่ละกล่องจะแจกตั้งแต่คูปองจนไปถึงแพ็ครวม skin Dimension Breaker ครบทุกตัวเลยทีเดียวครับ
กรีดสนิทอยากได้
โดยกล่องปริศนาที่เราสะสมได้นั้นจะมาเปิดพร้อมกันวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมวัน Super Day ครับสำหรับการเก็บ อี เอ็กซ์ พี อัพเลเวลจะถูกแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบใหญ่ๆ โดยผมขอเริ่มจากรูปแบบ Super Free Pass โดยตรงครับ ขอเริ่มจากการเข้า login ทุกวันได้วันละ หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี การเล่นเกม ห้า วี ห้า ได้เกมละ สามสิบ อี เอ็กซ์ พี สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี ต่อวัน การเล่นเกมจับคู่กับเพื่อน สามตาได้วันละ หกสิบ อี เอ็กซ์ พี
อันนี้ง่ายๆ
การส่งโป๊กปืนคนรวยให้กับเพื่อนในเกมได้วันละ ยี่สิบ อี เอ็กซ์ พี แต่คนรับโป๊กรับได้สูงสุด สิบห้า ครั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี ต่อวัน การเล่นมินิเกมตามความเก่งได้สูงสุด สองร้อย อี เอ็กซ์ พี ต่อวัน การเล่นฮีโร่ใหม่โกวาล่าได้ หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี การแชร์กิจกรรมได้ หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี และพิเศษสุดๆตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเล่นเกมชนะหนึ่งตาจะรับวันละ สองร้อย อี เอ็กซ์ พี ทันที และตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถ้าอยู่เวล หกสิบ แล้วเล่นกับคนที่เวลน้อยกว่าทั้งหมด ห้า ตาจะรับ สี่ร้อย อี เอ็กซ์ พี พร้อมกับป้ายเกียรติยศสุดพิเศษครับ ส่วนคนที่เล่นแล้วเลเวลต่ำหกสิบจะได้รับ หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี ทันทีครับ
โคตรเยอะมาก
ของต่อการรับ อี เอ็กซ์ พี รูปแบบลับเฉพาะขอเริ่มจากการ login ช่วงการแข่งขัน เอ พี แอล วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคม แจกฟรี สี่ร้อย อี เอ็กซ์ พี สิบ แท่งไฟ และ สิบ ปืนโปครับ การ login อาร์ วี Day วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม แจกฟรี ห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี สิบ ปืนโปและ สี่สิบ โทเค็นเพื่อนำไปแลก skin ใหม่เคนได้ทันทีครับ
ฮะได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
การใช้ช่องแชทช่วงงานแข่ง เอ พี แอล และช่วง อาร์ โอ วี Day แจกฟรีสูงสุด หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี ครับ
ได้เวลาปากแซบละ
การแลกคะแนนในเวเลอร์ทีวีได้สูงสุด เจ็ดร้อย อี เอ็กซ์ พี ครับ การชวนเพื่อนกลับมาเล่นแจกฟรี สองร้อย อี เอ็กซ์ พี ครับ การเก็บสะสมโทเค็นในแผนที่ได้ฟรีสูงสุด ห้าพัน อี เอ็กซ์ พี ครับ
โอ้ my god
การเล่นโหมดบันเทิงใหม่โคนไนท์แมร์ได้ฟรี สองร้อย อี เอ็กซ์ พี ครับ ซึ่งรวมไปถึงการแชร์กิจกรรมและลงทะเบียนล่วงหน้าก็ได้ฟรีอย่างละ ห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี อีกด้วยนะครับ
เหมือนกับ
แล้วมาเล่นกิจกรรม Super Free Pass กันเยอะๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ